Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stop.
เฮ้อ ในที่สุด พวกมึงก็ทำกูเสียตังค์จนได้ สึก อ่ะ กดแล้วนะ จ้า อะจุ๋ย อะจุ๋ย โอ้โห ไอ้เหี้ยตรงคัตสึไอ้สัตว์ อื้อ ออกมาเป็น โอ้ยช็อกโกแลตกูไม่ต้องการ อีกสามทีอื้อ เฮ้ย เฮ้ย ได้เว้ย ได้เว้ยเฮียได้หนึ่งอันเว้ย ไอ้บังสัตว์ อื้อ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  อื้อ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  อีกสองอีกสองอื้อ ไม่มีจิ๊กซอว์ขึ้นไอ้เหี้ยเออ อะไร เฮ้ย โอ้โหคุยพ่อมึง กูได้สามตัวเลยไอ้เหี้ยเล่าปีเนี่ย โอ้ มาทำโอ้ เฮ้ยรอ ครั้งสุดท้ายบังเอ้ย ไอ้เหี้ยลุ้นว่ะ แม่งกากแน่เลยนะกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ยสมุดหนังสือ skill ห้าร้อยกูได้มาหนึ่งอัน ไอ้สัตว์หา เออ เฮ้อ เอานะสองดาวแล้วนะ หรือจะอีกกดอีกสักห้าร้อย เห็นไหมพอกดแล้วแม่งติดลมเห็นไหมมึง เออ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.